ตอนนี้เรากำลัง เป็นนักสืบสายน้ำนะครับในคลอง บางขุนเทียนจังหวัดนนทบุรีสถานที่ที่เห็นนี่ก็ ริมตลิ่ง ตรงนี้นี่เป็นทางเรือที่พระเคยใช้ พายเรือบิณฑบาตออกทาง ปากทางนี้ นะนี่ก็มาเป็นศาลาริมน้ำ ตรงไปริบๆนู่นก็สะพานข้าม คลองนะครับ ค่อยมาดูนี่ก็เป็นชายตลิ่งนะฮะฝั่งทางบ้าน ซึ่งก็ยังรกอยู่ เราก็วนเรือให้ดูนะครับพื้นที่คลองปากคลองยังไม่ได้ออกไป นะก็เห็นประตูน้ำนะฮะประตูน้ำ ประตูระบายน้ำ ปลาที่คุบนี่ก็ปลาดุก อ่า นี่ก็อีกท่าน้ำหนึ่งทางวัดเรียนพักเป็นเพิงๆนั่นก็ที่กุฏิพระเรือนแถวที่พัก สภาพน้ำในคลองก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ก็มีการเก็บ พวก เศษผัก เศษวัชพืชน้ำที่อยู่ริมแต่ก็ยังมีการทิ้งขยะอยู่ในคลองบ้างนะฮะก็เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บกันไป ค่อยๆทำความสะอาดกันไป สิ่งดีๆก็มีอยู่ในใกล้ๆบ้านเรานะครับแต่ว่ายังไม่มีออกมาใช้ ลมเย็นนะฮะลมเย็นสบายมะพร้าว พายเรือเล่นแต่ต้องระวังครับถ้าล่มขึ้นมาปลิงนะฮะปลิงปลิงควายต่างหาก เราจะเป็นนักสืบสายน้ำเดี๋ยวสักพักเราจะข้ามไปใต้สะพานนั้นออกไปดูว่ามันมีอะไร ถ่ายจากใต้คลองแล้วก็ ขยับมาอีกนิดหนึ่ง นี่ ขยับมาทีละนิดทีละนิด นี่สำนักงานนะครับสำนักงานของวัด ศาลา ไปนะครับเขตอภัยทานคลองนี่เป็นเขตอภัยทาน นี่ก็ที่ว่างเปล่าตะรวยแกก็ปลูกต้นไม้ ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพานข้ามคลอง นี่ที่เราเห็นคือพื้นเก่า ของสะพานข้ามคลอง ทำด้วยเป็นพื้นเป็นสะพานไม้เมื่อก่อน ปักไม้ อันนี้ก็มาเทปูนทับสะพานไม้อีกที ก็จะเห็นว่าคลองเมื่อก่อนนี้เรือสัญจรก็จะผ่าน ใต้สะพานนี้ อันนี้วันนี้น้ำขึ้นสูง จากนี้มุ่งหน้าผ่านสะพานนี้ไปแล้วก็จะมุ่งหน้า ไป สู่สะพานรถข้าม คลองบางขุนเทียน นี่เป็นสะพานจากใต้สะพาน ชีวิตเรียบๆง่ายๆริมสายน้ำ อืม น้ำไม่ขึ้นสูงนี่จับไม่ได้นะเนี่ย มันจับไม่ถึง มันที่จะลอดสะพาน <laughs> จะลอดไม่ได้ไปติดสะพานไม้ที่เขาทำขึ้นมาเองแต่ก็ถือว่าสูงอยู่สำหรับสะพานนี้ เขตอภัยทาน จับไม่ถึงซะแล้ว เรือของเรา มุ่งหน้าเราจะไปต่อ นี่พอเราเลยจากวัดมาข้ามสะพาน ข้ามคลองมาแล้ว จะมุ่งหน้าไปอีกสะพานที่เป็นสะพานรถวิ่งข้ามจะได้ยินเสียงรถนี่ เราจะเห็นว่าสภาพคลองทางด้านนี้ก็เริ่มสกปรกไป อันนี้ก็เริ่มมีเศษมาถ้าเกิดแถวๆนี้เต็มไปด้วยขยะเมื่อไหร่ก็เรือก็จะไปไม่ได้ แต่ว่าทีนี้ก็ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ไปไม่ได้เลย นี่เป็นบ้านปลูก เจ้าท่าได้วัดที่วัดแนวแล้วก็คงจะเขตตามที่เจ้าของอนาคตบ้านเราคงปลูกติด ขยะคงไม่ไปไหนนะครับอย่างเดียวก็ต้องช่วยกันทำความสะอาด เราจะมุ่งหน้าไปทางโน้นต่อตอนนี้ลมพัดเราลอยถอยหลังไปแล้ว ทุ่งน้ำตอนนี้ที่เราผ่านมา ถ้ายังดูแลรักษากันดีน้ำก็ยัง ก็ยัง โอเคนะครับอันนี้ก็เริ่ม มีกอบัว นี่ก็เริ่มเห็น แนวของผัก วัชพืชน้ำเริ่มขึ้นมา เราเห็นข้างหน้านี่คือสะพานข้ามคลองบางขุนเทียนสะพานที่รถข้าม สวยงามธรรมชาติติดคลอง ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใต้สะพานที่รถข้ามแล้วนะครับ จากปากคลอง ข้ามมาสะพานรถข้าม ให้คุณดูรอบๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้น้ำเชี่ยวแล้วนะฮะเชี่ยวในที่นี้มันก็แค่ไม่ไม่มากหรอกแต่มันมาจากตรงนั้นน่ะ น้ำที่มันระบายมาจากท่อ เราก็จะไปตามน้ำ สะพานรถข้ามเขาทำ ไม่ได้น่าอภิรมย์เท่าไหร่นะฮะมันไม่ค่อยน่าสวยสวยงามสักเท่าไหร่ ก็จะให้ดูความเป็นจริงบางคนอาจจะไม่เคยเห็นสภาพว่าใต้สะพานเป็นยังไงเห็นแต่เขาสร้างกันมา ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นักสืบสายน้ำก็กำลังเดินทางต่อไป แต่ไม่รู้จะไปได้ถึงไหนเพราะว่าก็จะใกล้ๆจะเริ่มจะติดแล้ว ปากอุโมงค์ นี่เราก็พ้นออกมาแล้ว ก็จะมีป้ายบอกคลองสวยน้ำใสเนี่ยไอ้ตรงป้ายขาวๆนะว่าอย่าทิ้งขยะ ที่เขาที่แล้วเขามาลอกเอาขยะเอาอะไรทางนี้ออกกัน ผมจะมุ่งหน้าไปสู่วัดกำแพงได้ไหมแต่ไม่แน่ใจอาจจะไปไม่ได้เพราะสุดท้ายมันจะติด อันนี้ก็อู่รถเมล์ ผ่านกัลยาเนี่ยรถเมล์สีเหลือง อ่ะเห็นป้ายบอกไปสะพานพระรามเจ็ด คนไทยที่ยังทิ้งขยะ เริ่มมาแหล่งต้นตอ พอ ในคลองไม่มีคนใช้ก็ เริ่มมีการลุกล้ำคลองสาธารณะ ที่เราเห็น สร้างสะพานโดยไม่ได้ไม่ทราบว่าได้รับขออนุญาตจากกรมเจ้าท่าแล้วหรือยัง เราก็ผ่านมาหลายจุดบรรยากาศมันก็ยังมีพอให้ได้ พัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อยู่ ยังมีบรรยากาศชีวิตของ บ้านเรือนอยู่พร้อมกับ บรรยากาศของความเจริญ ที่เราเห็นมา หน้าต่อไป ตอนนี้เราก็มาถึงวัดกำแพงแล้วนะครับ <laughs> น้ำเชี่ยวชิบหายเลย นะฮะ หลุดหลุดนี้ไปสงสัยจะกลับยากแน่ๆคงได้ต้องเดินท่องน้ำกลับนะฮะ เพราะว่าโค้งนี้ น้ำแรงมากเราจะเห็นต่อหม้อสะพานสมัยเก่าที่เป็นสะพานไม้ นะครับ นี่ก็สะพานข้าม ตรงหน้าวัดกำแพงนะฮะ เออ ยังคิดไม่ออกเลยจะกลับยังไงเนี่ย น้ำเชี่ยวต้องใส่ค่อยๆถ่อครับ ไปทางข้างๆนะฮะ โอ้ มาถึงแล้วครับเบ็ดเสร็จสำรวจเส้นทางแล้ว ไม่เหมาะในการที่จะพายระหว่างวัดนครอินทร์กับวัดกำแพง อยู่พายอยู่บริเวณหน้าวัดจะดีกว่า มาไกลแล้วคลองก็ คับแคบ นะฮะคับแคบ เมื่อกี้นี้ก็
บ้านรองประธานสภาเนี่ย
<laughs>
แกทำเนี่ย ผู้พันน่ะผู้พันแกทำไอ้คลองสวยน้ำใสตรงหน้าบ้านแกนี่ไง
อ่าฮะ
ตรงนั้นมันก็จะสวยหน่อย
อ่า มันจริงมันสวยมันต้องสวยตลอดคลองนะเพราะว่าเวลาเขาพายเรือเขาพายทั้งคลองเขาไม่ได้พายอยู่แค่นั้น
แต่อย่างบ้านเราตอนนี้มันมันเปลี่ยนไปแล้วมันก็อย่างอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยเราเคยตากผ้ากันหน้าบ้าน
อืม
ริมน้ำไหมล่ะไม่มีหรอกมันเพิ่งจะมามีนี่แหละ
<laughs>